โอ้ยยาวโอ้ยเกลือใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเจ้า creeper วาย นะฮะเรากดเปิด shader ฮะแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีแร่ตรงไหนบ้างแวบไม่มีแร่เพชรเลยอู้ เจอ diamond แล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.18 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปลงเหมืองกันนั่นเองฮะซึ่งเหมืองที่เราจะลงเนี่ยฮะมีขนาดที่ใหญ่มากๆฮะเราจะต้องลงไปลึกๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้เจอของดีๆนั่นเองฮะซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราโชคดีเราก็อาจจะเจอเพชรก็เป็นไปได้นะดังนั้นฮะเรามาเตรียมอุปกรณ์กันสักหน่อยแล้วกันฮะเนื่องจากว่าถ้ำในเวอร์ชัน 1.18 เนี่ยฮะมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆฮะดังนั้นฮะถ้ำมันก็จะมีขนาดใหญ่ด้วยเช่นกันแล้วมันก็จะต้องใช้ไฟเยอะนิดนึงนะฮะดังนั้นฮะเราก็จะเตรียมไฟไปเยอะๆด้วยเช่นกันฮะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไปสักหน่อยนะฮะ และที่สำคัญฮะ monster น่าจะเยอะดังนั้นผมจะเตรียมโล่ไปด้วยนะฮะซึ่งโล่เนี่ยฮะวิธีการทำเนี่ยฮะก็ไม่ได้ยากอะไรฮะก็คือใช้เหล็ก1ก้อนฮะแล้วก็ไม้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับเราก็จะได้โล่มาแล้วโอเค เราต้องการอะไรอีกฮะเราเอาที่ขุด เหล็กไปด้วยแล้วกันฮะเผื่อเราเจอของดีเข้าใจไหมฮะดังนั้นฮะเราก็จะเตรียมที่ขุดเหล็กไปด้วยเยี่ยมโอ้ได้ advancement ด้วยนะฮะนั่นที่ขุด pickaxe ใช่ไหมอ่ะใช่น่าจะครบแล้วเหรอมั้งใช่ไหมครบแล้วใช่ไหมฮะที่ขุดแค่นี้น่าจะพอแล้วเหรอมั้ง ทำที่ขุดเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแล้วกันฮะเผื่อๆโอเค แล้วก็เก็บของที่ไม่จำเป็นให้เรียบร้อยประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะฮะเอาโล่ไว้มือซ้ายหลังจากนั้นฮะเราก็ไปผจญภัยกันได้เลยฮะซึ่งเหมืองที่เราจะลงเนี่ยฮะมันก็อยู่แถวๆใกล้ๆบ้านของเรานั่นแหละฮะซึ่งเหมืองที่เราจะลงเนี่ยฮะเราก็จะลงในถ้ำบริเวณตรงนี้นั่นแหละฮะนั่นไงถ้ำข้างหน้าที่มีขนาดใหญ่มากๆถ้ำตรงนี้ก็ใหญ่เหมือนกันแหละ <laughs> เอาถ้ำตรงไหนก่อนดีอะถ้ำมันใหญ่แบบถ้ำมันเยอะไปหมดเลยอะฮะเราเริ่มจากถ้ำตรงนู้นแล้วกันฮะเป็นถ้ำที่ลึกลับมากนะฮะดังนั้นเรามาตรงนี้กันเลยอย่าลืมนะฮะเตรียมอาหารเอาไว้ด้วยฮะเพราะว่าเราอาจจะแบบ ติดอยู่ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็จะแบบขาดอาหารตายกันอะไรเงี้ยดังนั้นฮะเตรียมอาหารไปเยอะๆเลยดูสิฮะถ้ำมันช่างลึกลับอะไรขนาดนี้ฮะโอ้มีแร่ด้วยนะฮะก็ลองดูแล้วกันฮะถ้าเกิดสมมุติเราเปิด shader อย่างนี้มันจะทำให้การลงถ้ำของเราลำบากหรือเปล่าแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมีความสวยงามโอ้มืดจังเลยโอ้โหมันเหมาะที่จะเปิด shader ลงถ้ำไหมเนี่ยฮะไหนดูสิมันจะเลวร้ายหรือเปล่าจ๊ะเอ๋ โอ้ มันช่างมืดซะเหลือเกินนะเนี่ยขออนุญาตปิด shader ก่อนละกันฮะปิ้วโอ้โหปิด shader ก็ยังมืดอยู่ดีอะ <laughs> เอาเถอะจะใส่หรือจะเปิดจะปิดอะมันก็มีมืดเท่ากันแหละนะโอ้ยตายเลวขออุดน้ำแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะตรงนี้มันเป็นน้ำที่น่ารำคาญมากเลยโอ้ยังชั่วและไอ้เจ้า Minecraft 1.18 เนี่ยฮะบอกเลยฮะแร่ถ่านเนี่ยฮะเป็นอะไรที่จำเป็นมากก็พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแหละฮะว่าอุ้ยพังนั่นแหละฮะมันจำเป็นที่จะต้องแบบแปะไฟเยอะอะไรอย่างงี้ไงเพราะถ้ามันมีขนาดใหญ่ คือถามว่าถ้ำมันใหญ่ไหมมันก็ใหญ่นั่นแหละฮะแต่ปัญหาคือเห็นป่ะฮะเรามองไปข้างบนอะไรเงี้ยมันก็มืดใช่ไหมดังนั้นเราต้องแบบไปแปะไฟตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรเงี้ยให้มันครบไงไอ้นี่ไม่ต้องไปสงสัยนะว่ามันคืออะไรมันคือไลเคนฮะหรือตะไคร่น้ำเรืองแสงนั่นแหละฮะ คือพอเราใส่ shader เห็นป่ะฮะไลเคนมันแบบมีแสงด้วยมีความสวยงามเช่นเดียวกันกับแร่อันนี้แหละฮะเย่คือแร่มันเรืองแสงหมดเลยฮะยกเว้นแร่ถ่านดูสิฮะถ่านมันไม่เรืองแสงอ่ะอ๋อถ้าถ่านเรืองแสงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเรืองแสงยังไงอ่ะใช่ป่ะเพราะถ่านมันเป็นสีดำอ่ะ <laughs> มันจะเรืองแสงเป็นยังไงเรืองแสงสีดำเหรอ สวัสดีฮะโอเคครับเราเจอแขกละสวัสดี เย่ เย่ โอเคฮะเราไล่แปะไฟตรงนี้ให้ครบถ้วนนิดนึงเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างหนึ่งดูตรงนี้ฮะคือตรงนี้เห็นป่ะฮะมันเรืองแสงดูนะมันเรืองแสงใช่ไหม เราลองไปแปะไฟใกล้ๆนะดูนะดูนะ แสงหาย มีความมหัศจรรย์ คือ shader อะฮะมันเจ๋งดีพอมันมืดมันก็จะเรืองแสงเฮ้ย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 เจ๋งโอเคข้างหน้าเราเจอศัตรูฮะสวัสดีฮะไหนอะไหนนายอยู่ไหนอันน่า not today thank you goodbye happy new year ใกล้จะสวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> ใกล้จะสวัสดีปีใหม่แล้วเป็นคนไทยแบบเจออะไรก็ต้องแบบสวัสดีฮะมันเป็นขนบธรรมเนียมเจอ monster ก็สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยเจอ creeper สวัสดี creeper ไม่ต้องมาฮะดีแล้วล่ะโอเคแล้วเป็นไงกับชีวิตต่อไหนดูซิตรงนี้มีถ้ำอีกแล้วเห็นป่ะถ้ำมันเยอะมากๆเลยแล้วปัญหาคือมันต้องมีคนหลงทางแน่ๆฮะสวัสดีฮะ สวัสดีฮะจ้าเอ๋ เจออะไรนะตื่นเต้นด้วยอ่ะใช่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 เฮ้ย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 ยิง creeper เลยยิง creeper ยิง creeper ยิง creeper ดิไอ้เจ้า skeleton เราอยากได้แผ่นเพลงปะโถเอ้ยโอเคครับไม่เป็นไรครับเอาไว้โอกาสถัดไปก็ได้ฮะไอ้เจ้า skeleton นายหายไปไหนเนี่ยฮะฮะ อ๋อนายลงรูไปแล้ว <laughs> ว้ายโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโธมาอีกตัวก็ไม่อยากจะบอกกันยี่เอาหาย เอ้ creeper หาย สวัสดีฮะ อ๋อ creeper ตกลงไปข้างล่าง <laughs> โอ้แค่นี้ก็ตกไปข้างล่างอ่ะเดี๋ยวเอ้ยโอเคฮะค่อยๆลงไปข้างล่างนะฮะค่อยลงไปข้างล่างฮะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแถวๆนี้สวัสดีฮะอ๋อ เป็นถ้ำที่น่าสนใจมันคือ dripstone ฮะผมขอขุดไอ้เจ้านี่ไปด้วยเลยแล้วกันนี่ใช้ในการปั๊มลาวาฮะขุดไปด้วยโอ้ย ทำไมมันช่างลึกขนาดนี้นั่นแหละฮะคือถ้าเกิดสมมติเราลงไปเกรงว่าเราจะขึ้นมาไม่ได้อีกเลยนะเนี่ยสวัสดีฮะ ค่อยๆลงแบบตื้นๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันฮะได้เอ๋ลงเหมืองแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป <laughs> เพราะถ้าเกิดสมมติลงไปเยอะๆอะเกรงว่าจะขึ้นไม่ได้โอ้ยถ้ำอันนี้มันคือถ้ำที่เลวร้ายมากเขาเรียกว่าแบบถ้ำแบบหลังคาต่ำมาฮะแล้วเราก็จะต้องแบบค่อยๆมุดไปอย่างเงี้ยมันเสียเวลาโอ้ ย creeper อีกแล้ว เอาที่สบายใจเลยโอเคครับเก็บ gunpowder ไว้ก่อนฮะสักวันฮะถ้าเรามีปีกแล้วเนี่ยฮะเราจะได้ใช้ประโยชน์จากมันฮะขอแปะไฟนิดนึงฮะคือ monster มันเกิดเยอะอะเข้าใจป่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอแร่ดีๆเลยอะฮะเราต้องลงไปข้างล่างจริงใช่ไหมเนี่ยอ๋อไม่อยากลงไปข้างล่างฮะเพื่อให้ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นฮะขอปิด shader แป๊บนึงแล้วกันฮะเราจะค่อยๆหย่อนตัวลงไปข้างล่างช้าๆบอกว่าลงช้าๆช้าๆโอ้ระวังหนามเสียบนะเนี่ยฮะถ้าหนามเสียบนี่ตายนะเนี่ย <laughs> อย่าไปลงตรงหนามนะฮะอันตรายนะบอกไว้ก่อนโอเคฮะเรารีบแปะไฟแถวนี้นิดนึงนะฮะขยายพื้นที่นิดนึงสวัสดีฮะโอเคอู้เหล็กโอเคเยี่ยมเดี๋ยวค่อยมาขุดฮะใจเย็น ขอแปะพื้นที่แถวนี้ให้สว่างก่อนเย้ยเว้ย creeper เฮ้ยตกใจว้ายอะไรอีกอ๋อไม่มีอะไร <laughs> มันมี creeper อุ้ยขนลุกเลยขนลุกอ่ะเอาไงจะเอายังไงว้า <laughs> ว่ายทวนน้ำไม่ได้แม่ creeper ไม่มีแขนว่ายน้ำไม่ได้โอ้โอเคฮะเราก็มาตรงนี้แปะไฟไปเรื่อยๆนะตรงไหนมืดเราก็จะแปะไฟโอเค เยี่ยมอันนี้เป็นส่วนเสริมของผมนะฮะก็คือมันสามารถแสดงได้ว่าตรงไหนเนี่ย monster เกิดบ้างก็ไปหา mod overlay อะไรอย่างเงี้ยไปหาโหลดเอาแล้วกันนะฮะเพื่อแสดงว่าตรงไหนเนี่ย monster เกิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะฮะอาณาเขตเนี่ยฮะเวอร์ชันใหม่มันไม่ต้องแปะไฟเยอะเห็นป่ะฮะเนี่ยเราแปะไฟอันเดียวเห็นป่ะมันไปได้ไกลเลยไหนดูซิตรงไหน monster เกิดอีกเราไล่แปะไฟให้หมดเลยว้าวว้าวว้าวไปแล้ว bye โอ้ยยาวโอ้ยเกลียวใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเจ้า creeper ว้าย อ่ะเอามาดิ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 เรามีโล่ ชงเชงชงโล่ไม่ทัน แวบ monster เยอะดีปะล่ะเยอะมากๆเลยแหละไอ้อะไรอีกโธ่ ชุดเกราะยังไม่มีตัวเรายิ่งแบบเบาบางอยู่อ่ะยิงดิยิงดิยิงดิเอามาดิมาดิโอ้โหมาสองตระกูลอย่างนี้ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเอาไงดีฮะเอาไงยิง creeper ยิง creeper โอเคอะยิง creeper ยิง creeper เลยยิง creeper สิไอ้เจ้า skeleton ยิง creeper ยิง creeper ยิง creeper ยิงมันดิยิงมัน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 โอ้ไม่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 ทางตันโอ้ โอเคชีวิตผมนี่มันช่างลำบากเหลือเกินอยากจะได้แผ่นแต่มันก็ ยิงมัน skeleton ยิงมันยิงมันช่างมาเถอะครับผมฆ่ามันเองก็ได้ ลำบากกับชีวิตขนาดนี้ไหนไอ้เจ้า skeleton นายอยู่ไหนฮะฮะหาย นี่ใช่ไหมนายใช่ไหมฝากไว้ก่อนเถอะฝากไว้ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน ไม่เคยคิดมาก่อนฮะว่าการลงถ้ำมันจะเหนื่อยและลำบากขนาดนี้ฮะโอเคครับเราลองลงไปข้างล่างดูซิเผื่อจะเจอแบบ diamond เนี่ยฮะเราต้องลงไปต่ำขนาดไหนฮะต้องอยู่ในขั้นแบบแทบจะติด bedrock เลยนะเวอร์ชันใหม่เนี่ยเผื่อใครไม่รู้ก็คือลงไปแบบเจอ deepslate แล้วก็แบบ แทบจะติด bedrock อะฮะ diamond จะอยู่ขั้นนั้นยิ่งลงไปต่ำเนี่ยฮะเราจะมีโอกาสเจอ diamond มากยิ่งขึ้นฮะคือใน deepslate เนี่ยฮะมันก็มี diamond แทบจะทุกที่แหละนะฮะบอกเลยฮะเวอร์ชันใหม่เนี่ยฮะเพชรหายากมากดังนั้นถ้าเกิดสมมติใครเจอก็ถือว่าโชคดีฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจอเมื่อไหร่นะโอเคครับผมขอขุดไอ้เจ้าหนามนี้กลับบ้านไปด้วยเลยแล้วกันหนามนี้มีประโยชน์ยังไงใช้ในการปั๊มลาวาไง ไม่ต้องมานั่งแบบ เข้าใจไหมไม่ต้องไปนั่งแบบตักลาวาใน Nether อะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะปั๊มลาวากันฮะเย่บนหนามเนี่ยอันตรายอย่าไปบ้าจี้กระโดดปึกแบบนี้เห็นป่ะฮะเลือดลดนะฮะอันนี้สาธิตให้ดูเฉยๆแป๊บหนึ่งนะ ซอมบี้มาจากไหนเนี่ย <laughs> ซอมบี้มาจากไหนนายเกิดในน้ำได้ด้วยเหรอนายไปทำอะไรฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะซอมบี้มันเกิดจากไหนฮัลโหลมันเกิดจากไหนมันเกิดข้างบนตรงนี้อย่างนั้นเหรอ นายเกิดจากไหนเนี่ยฮะอ๋อข้างบนตรงนี้มีถ้ำ โอเคครับเราไล่แปะไฟแถวนี้ให้สว่างสักหน่อยแล้วกันจ๊ะเอ๋ อู้ถ้ำมีความสวยงามและใหญ่มากๆและความมหัศจรรย์ของ Minecraft คือตรงนี้มันมีบล็อกหญ้าด้วยปัญหาคือแบบหญ้ามาได้ยังไงเนี่ยฮะเฮ้ยตาเอ๋อันแน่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 ยิงเราไม่ได้วายวายวายยิงเราไม่ได้ยิงเราไม่ได้ <laughs> ยิงไม่ได้ว้าวว้าวแทงแทงแทงว้าว โอเคครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างสูงอันตรายอยู่เหมือนกัน คือพอเราเดินเนี่ยฮะแล้วท่ามันก็จะแบบพันกันไปพันกันมามันจะมั่วซั่วดีเหมือนกันอ่ะ เรามาจากไหนเนี่ยเรามาจากไหนฉันมาทำอะไรที่นี่ เราต้องหาทางลงไปให้ต่ำกว่านี้ นี่ผมจะกระโดดลงน้ำได้ไหมเนี่ย <laughs> หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วเราจะโดดลงน้ำได้ไหมเราจะโดดลงน้ำได้ไหมเฮ้อโอ้รอดถ้าเกิดสมมติพลาดมาตรงนี้นะถ้าพลาดมาตรงนี้นะ สนุกโอเคฮะโอ้ <laughs> ไม่โอเคครับเจอ monster เดี๋ยวขอแปะไฟแถวนี้ให้สว่างนิดนึงแปะไฟแถวนี้ให้สว่างแล้วเราก็ควรจะหาทางลงไปข้างล่างฮะมันต้องมีทางลงไปข้างล่างสักที่หนึ่งอ่ะมั้ง อ่ะมา ฮัตชิวฮัตชิวกันโลอื้อจุ๊บเอ็ด professional international standard เฮ้ยตรงนี้อาจจะเป็นทางลงไปข้างล่างก็ได้ฮะอาจจะเป็นไปได้ดังนั้นฮะเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าฮะเราเหลือไฟอยู่เท่าไหร่เนี่ยเห็นปะเนี่ยไฟที่เราพกมาใกล้จะหมดอีกแล้วอะไรครับเนี่ยลงไปข้างล่างฮะ และหวังว่าเราจะหาทางกลับขึ้นมาได้มั้งลงไปอีกฮะได้ยิ่งลงยิ่งดีลงไป ผมว่าเราเลาะอู้นี่ไงฮะเจอ deepslate แล้วนั่นแหละครับลงไปข้างล่างฮะตั้งแต่ขั้นนี้ลงไปข้างล่างเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเจอเพชรฮะแต่ปัญหาคือมันอยู่ไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง โอ้โห โอ้ยถ้ำมันช่างน่ากลัวและมืดซะเหลือเกินยังดีนะที่ว่าเวอร์ชันนี้ยังไม่มี Warden นะฮะถ้ามี Warden นี่คือแบบโอ้โหเลวร้ายแล้วปัญหาคือมองอะไรไม่เห็นเลยฮัลโหล อันนี้เราเข้าสู่ขั้นข้างล่างแล้วนะฮะเราจะหาทางลงไปอย่างปลอดภัยฮะลงอย่างปลอดภัยเย่ลงไปลงไป ค่อยๆลงโอ้โหหินแข็งมากเลย เนี่ยแหละฮะข้อเสียของการขุดขั้น deepslate อะหินมันแข็งมากแล้วใช้เวลาในการขุดนานมากโอเคครับจ้าเอ๋อะที่ขุดพังอีกสวัสดีพวก monster ทั้งหลาย ก็ถ้าเกิดเรามีแบบ shader เมื่อกี้นะฮะเรากดเปิด shader ฮะแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีแร่ตรงไหนบ้างแวบไม่มีแร่เพชรเลยอู้ <laughs> เจอ diamond แล้ว <laughs> โอเคครับเราเจอเพชรเรียบร้อยครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีตบมือ ก็ถามว่ามันโกงไหมก็แบบ shader นะมันแบบเพื่อความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยฮะเราปิด shader ก่อนแล้วกันโอเคครับแล้วเราก็ไปไล่แปะไฟให้สว่างไปแล้วนะวิ่ง4 คูณ 100ฮะ bye bye จะมี monster อะไรไม่สนฮะแปะไฟก่อนแล้ว bye bye แปะไฟก่อนแล้วแปะไฟก่อนแล้ว <laughs> แปะไฟก่อนแล้วแปะไฟแล้ว bye bye พวก monster ทั้งหลายฝากไว้ก่อนเถอะฝากไว้ก่อนเถอะฝากไว้ก่อนเถอะรู้แล้วว่าไม่ใช่ธนาคารแต่ผมก็อยากจะฝากไว้ก่อนเถอะสักวันเราจะเอาคืน เอาคืนวันนี้แหละขอแปะไฟก่อน ขอแปะไฟก่อนเราจะประสบอุบัติเหตุพวกนายให้หมดเลยโอ้ no นี่แหละฮะความมืดของถ้ำมันเลวร้ายอย่างนี้แหละ เรามองไม่เห็นเลยว่ามันมีแมวอะไรบ้างโอ้ยอีเจ้า skeleton อะไรครับเนี่ยเอาจะหิวอู้คลิปมันไม่มีที่ให้เราพักเลยเนี่ยโอเคครับเราไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นโอกาสทองก็ได้นะฮะนี่ฮะเราจะลากไอ้พวก skeleton มาอ่ะแล้วเราก็จะให้มันมายิง creeper ใช่ไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิง creeper สิลูกยิง creeper ให้ยิง creeper ไม่ได้ยิงเราไอ้พวก skele ผมว่า วันนี้ผมกับ skeleton คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแหละ เอาไว้โอกาสถัดๆไปแล้วกันนะ เอาไว้โอกาสหน้าตอนนี้ฝากไว้ก่อนละกันหวัดดีเปอร์ลูกหวัดดีเปอร์เราเป็นแมวนะกลัวกันหน่อยดีเนี่ยเป็นแมวอะไรก็ไม่รู้ creeper ไม่กลัวแมว เราออกจากการเป็นแมว เราออกจากการเป็นแมวดีกว่านะฮะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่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 นี่ โอเคครับ <laughs> ขอโทษ creeper มันเกิดอะไรข้างบนเนี่ยเอาที่สบายใจเลยลูกเอาเลยครับเอาเลยตามสบายอ่ะจะระเบิดก็อ่ะเชิญ อย่าระเบิดเลยฮะเราอยากได้ gunpowder ฮะฝากไว้ก่อนนี่แน่ แอกโอเคเลยสวยพี่สวยนายจะไม่ให้เราพักเลยใช่ไหม โอเคครับเราขอแปะไฟข้างบนตรงนี้นิดนึงฮะเพื่อความปลอดภัยและไอ้เจ้า skeleton นายนี่ใช้ไม่ได้เลยเราให้นายยิง creeper แค่นี้ก็ยิงไม่ได้ให้ยิง creeper ไม่ได้ยิงเราไอ้เจ้า skeleton ไอ้เจ้าตูดหมึกโอเคครับทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยฮะอย่างที่บอกคือถ้ำใหญ่ๆนะฮะมันจะต้องแบบใช้เวลาในการแปะไฟนิดนึงแล้วพอแปะไฟหมดถ้ำนี้ก็เป็นของเรา <laughs> อยากจะขุดอะไรล่ะใช่ไหมฮะเริ่มต้นจากขุดทองก่อนเลยแล้วกันครับเราเป็นคนชอบขุดทอง <laughs> ว่าแต่ว่าทองอยู่ไหนอะไม่ทองหาย อ่ะขุดอยากขุดอะไรขุดไปเถอะฮะแต่ผมจำได้ว่ามันมี diamond อยู่ไหน diamond อยู่ไหน diamond อยู่ไหนเมื่อกี้เราเห็น diamond ไม่นะมันไม่ใช่ diamond อย่างนั้นหรือ diamond เราอยู่ไหนนี่เอ๊ะโอ้ไม่ทางลงไปอีกไม่เอา diamond เราอยู่ไหนผมจำได้ว่ามันมี diamond เปิด shader ครับเย่โอ้ยเมาโอ้ no โอ้ไม่โอ้ไม่วะโง่ชินดีดูเดี๋ยว เอ้ยได้ไงเราเจอเพชรแล้วอย่านะเจ้า skele อย่านะอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่าเรามีโล่นะเราบอกไว้ก่อน อ่ะโถย เรามีโล่เอ๊ะ ขอโทษครับ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆอะ creeper มันมาจากข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นั่นแหละดีมากไอ้เจ้าตะเกียบ เกือบแล้วอีกนิดเดียวฮะเราเกือบจะได้แผ่นเพลงแล้ว เอายิงดินี่แน่ไอ้พวก monster ทั้งหลายเราฝากไว้ก่อนเถอะ creeper มาจากไหนอีกเนี่ยโอเคครับขอแปะไฟก่อนแล้วกันนะมันไม่ปลอดภัยมันไม่ปลอดภัยคือถ้าผมลองลั่นบ้านก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคือ monster มันแบบว้าว gold squid ว้าวมีความสวยงามนะเนี่ยครับพอใส่ shader เข้าไปแล้วเอ้ยปลาหมึกทอดเอ้ยปลาหมึกเรืองแสงปลาหมึกทอดอะไรล่ะโอ้ อ้าว อันนี้ไง gold squid เย้ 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 เย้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 โอเคครับเจอ gold squid ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีฮะว่าแต่ว่าเราจะเจอหมาน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไอ้จิ้งจกน้ำตัวนั้นแหละฮะ axolotl อะฮะ ocelot อะ โอ ocelot ถูกแล้ว ไม่มีทองไม่มีเพชรเพิ่มเติมว้าวแป๊บหนึ่งนะฮะนั่น monster ใช่ไหมใช่มันคือแม่มดแม่มด ตกกระไดน้ำตาไหลขี้มูกโป่งอ่ะ เอ๊ะ ได้ยินปะ ขอโทษสำหรับคนอัดคลิปด้วยแล้วกันนะ creeper มันอันแน่ <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะตูดมึกฝากไว้ก่อนเถอะตูดมึก นี่เนี่ย คือมันจะให้เราตายให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่นะไฟจะหมดแล้วเราเหลือไฟแค่เพียง7แท่งเองอะโอ้ไม่นะเราต้องเก็บไฟไว้หน่อยแล้วล่ะฮะโอ้ไม่นะโอ้โอ้ no no อย่างนี้ไม่ดีเรารีบเก็บของที่เราต้องการแล้วเรารีบออกจากที่นี่กันดีกว่าฮะแน่นอนฮะเราต้องการเหล็กฮะดังนั้นฮะเราก็จะขุดเหล็กโอเค ในถ้ำแห่งนี้เนี่ยฮะอยู่นานไม่ได้เพราะเห็นป่ะมันมืดหลายจุดมากคือแปะไฟให้ตายยังไงมันก็โอกาสที่จะสว่างหมดเนี่ยฮะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากอุ๊ เอ๊ะโอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมรำคาญน้ำขอเอาน้ำออกแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณและนี่คือของดีอีกหนึ่งชนิดฮะนั่นก็คือ redstone นั่นเองถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งฮะที่เราได้ redstone ในช่วงแรกๆดังนั้นขอบคุณครับเย้ ก็เก็บไว้ก่อนแหละฮะเผื่อแบบเราอยากจะทำวงจรอัตโนมัติอะไรอย่างงี้ไง ไหนดูซิมีอะไรเพิ่มเติมบ้างเราไปขุด diamond ของเรากันดีกว่าแต่ เอาเหล็กก่อน <laughs> diamond <laughs> แต่อู้นึกว่ามีแค่เม็ดเดียวมีหลายเม็ดซะด้วยฮะเราขุดเลยแล้วกันนะฮะ แตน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 ขุดแล้วนะ งึบ1เม็ดงึบ2เม็ดเย่ขุดรอบๆด้วยไหนดูซิมี diamond รอบๆแถวนี้อีกไหมคือ diamond เนี่ยฮะมันจะน้อยกว่าเดิมเข้าใจไหมคือแบบกระจุกนึงเนี่ยมันจะน้อยกว่าเดิมนิดนึงแต่มันจะอยู่แบบกระจัดกระจายดังนั้นก็ขอให้ขุดแร่อย่างมีความสุขในเวอร์ชัน 1.18 แล้วกันและนั่นคือทอง <laughs> เราเป็นคนชอบขุดทองขึ้นไปเลยฮะขึ้นไปขอเป็นเกียรติประวัติหน่อยเถอะฮะนี่ฮะเราเป็นคนชอบขุดทองใช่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 มาเอาทองเอาทองใช่เอาทองเอ <laughs> ไม่ใช่แหมมันคือทองเฉยๆใจเย็นดิคิดอะไรเนี่ย มีแค่ก้อนเดียวเองเหรอ อ๋อ อ่ะก้อนเดียวกันแต่สรุปแล้วเราเจอเพชรแล้วใช่ไหมครับเราเจอมาแล้วตั้ง2เม็ดครับตบมือ แต่เสียดายฮะถ้าเกิดสมมติเราเจอสัก3เม็ดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเราจะได้แบบทำที่ขุดอะไรอย่างนี้ได้ไงก็โอเคฮะ2เม็ดก็ได้นะฮะไหนดูซิแถวนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ตาเอ๋ทำตันแล้วใช่ไหมโหถ้ำเยอะมากเลยอ่ะอ๋อย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะไอ้จุดสีขาวๆเนี่ยฮะไม่ต้องงงว่ามันคืออะไรมันเป็นส่วนเสริมของผมฮะคือเอาไว้แสดงว่า monster เนี่ยมันเกิดตรงไหนบ้างโอเคปัญหาต่อไปคือกลับบ้านทางไหน <laughs> กลับบ้านทางไหน <laughs> ช่วยด้วยมันใช่ทางนี้เหรอมันไม่น่าใช่นะใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ ไม่นะกลับบ้านทางไหนช่วยด้วยหลงทาง มันต้องมีกลับบ้านทางอ่ะมันไม่ใช่ทางเนี่ยแล้วมันกลับบ้านทางไหนอ่ะเรามาจากไหนครับ <laughs> เรามาจากไหนเรามาจากตรงนี้ป่ะเอ๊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 ะอาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้เอ้ย น่าจะเป็นไปได้ไหนดูสิฮะแวบแวบโอเคเรามาจากตรงนี้ครับยอดเยี่ยมโอเคครับได้เวลาออกจากที่นี่กันแล้วซึ่งตรงนี้โอ้โหฝนตกด้วยครับฝนตกก็กางร่มหนาวก็ใส่เสื้อ <laughs> เราต้องขึ้นน้ำด้านไหนเนี่ย เราต้องขึ้นน้ำด้านไหนอ่ะด้านนี้ปะใช่ด้านนี้เหรอ ด้านนี้มั้งนะฮะโอ้ซอมบี้มาโอ้สวัสดีฮะไม่ต้องตามมาเราไปแล้วบ๊ายบาย さよなら and happy new year ในที่สุดฮะเราก็ออกมาจากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหถ้ำเลวร้ายไหมมันก็เลวร้ายระดับหนึ่งนะเพราะอะไรฮะส่วนใหญ่แบบมันสูงเข้าใจไหมฮะดังนั้นฮะเราจะมีโอกาสตกไปตายได้อยู่อันตรายมากๆเลยแหละฮะกลับบ้านแต่ก็ที่เราจะกลับบ้านแวะแซลมอนแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> ขอหาแซลมอนก่อนสวัสดีแซลมอนนายมีแซลมอนสวัสดีครับคุณแซลมอนยาย I love you so much and happy new year I want a salmon แซลมอนอร่อยนะบอกไว้ก่อนแซลมอนนายอยู่ไหนหมดอ่ะ มีแต่ปลาหมึก <laughs> แซลมอนสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวแซลมอนนายอย่าเพิ่งรวมกันสิอันนี้มันเป็นระบบเสริมของผมแล้วแซลมอนไม่แจกด้วยนะไม่ต้องถามว่าระบบนี้ขอได้ไหมอะไรเงี้ยไปหาระบบฝรั่งเอาก็ได้ฮะเขาก็มีแจกกันเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ต้องมาขอผมผมไม่ได้ใจดีขนาดนั้น <laughs> โทษครับโทษบนเฉยๆและในที่สุดฮะเราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคมันไม่ใช่บ้านหรอกฮะมันเป็นเหมืองชั่วคราวฮะโอเคครับเราถึงเหมืองชั่วคราวของเราเรียบร้อยครับเราก็ ทำไงกับชีวิตดี <laughs> ทำไงกับชีวิตดีปิ้งปลาก่อนครับปิ้งปลาใช่อ๋อแล้วไอ้พวกแร่เนี่ยฮะพวก raw copper พวกเนี่ยฮะคือมันจะต้องเอาไปเผาก่อนเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดเรายังไม่เผาเนี่ยเราก็มาอัดบล็อกแบบนี้ก่อนก็ได้มันก็จะเป็นการประหยัดพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะประหยัดพื้นที่ไปตั้งเยอะอ่ะ lapis ก็เหมือนกันฮะอัดบล็อกให้เรียบร้อยเย่แล้วเราก็เจอ diamond มาตั้ง2เม็ดนะฮะแค่2เม็ดเองคือแบบมันก็น้อยอะนะเอาจริงๆกว่าเราจะแบกสังขารลงไปข้างล่างได้อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ค่อนข้างยาวนานแล้วก็ค่อนข้างอันตรายด้วยแล้วก็ได้ diamond มาแค่เพียงแค่เนี้ยนะฮะดังนั้นเราก็คงจะต้องหาเพชรกันต่อๆไปอ่ะพอเราปิ้งปลาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะเราก็จะปิ้งเหล็กโอเค ปิ้งเหล็กไปก่อนเลยฮะบอกเลยฮะมันก็ค่อนข้างคุ้มเข้าใจไหมคือตอนเนี้ยฮะพอเรามีเหล็กใช่ป่ะเราก็สามารถทำพวกชุดเกราะเหล็กอุปกรณ์เหล็กอะไรอย่างงี้ก็ได้และที่สำคัญฮะตอนเนี้ยเรามีพวกไอ้เจ้าเนี่ยฮะ dripstone ตรงนี้แล้วใช่ไหมเราสามารถปั๊มลาวาได้ด้วยเช่นกัน น่าสนใจซึ่งในอนาคตเราจะมาทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบนึงแล้วกันแต่ไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง3ท่อตรงแยกการใช้งานอย่างชัดเจนเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านที่มีการใช้งานหลายคนซึ่งคนที่จะเล่นเกมก็เล่นไปใครจะ stream เกมก็ stream ไปใครจะโหลดอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ดึงอินเทอร์เน็ตซึ่งกันและกันรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือทาง TrueSuperFiberGamerProPack.com ถ้าชอบไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย